ยินดีต้อนรับสู่ RoV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
First blood!
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ช่วยดู สลิม
Dragon and Slayer have appeared.
ความเข้มแข็งและศรัทธา
An enemy has been defeated.
เป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
夜の帳が降りる。
หลีกทางไปซะ
Slayer has been defeated. Dragon has been defeated.
นักรบทั้งหลาย จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
An enemy has been defeated.
ยา
An enemy has been defeated.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้า ความชั่วร้ายจะต้อง
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
Ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอานี่ ไปกิน
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน
ป้อมเลนมังกรของ เราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
An enemy has been defeated. Onslaught. Double kill. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ไม่มีคำว่า
An enemy has been defeated.
ยอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
Water is alive.
Shut down.
Dragon has been defeated.
นักรบทั้งหลาย จงมุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า ความเข้มแข็งและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เอานี่ไป
You have defeated an enemy.
ตีมี่ ป้อมเลน Dark เหลือน้อยแล้วถูกโจมตี
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Dominating.
หลีกทาง
An ally has been defeated. Enemy double kill.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า
Ultimate.
ทั้งหลาย
Double kill.
ชัยชนะพร้อมกับข้า
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวินเอานี่ไป
An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower.
หลีกทางไปซะ
Your team has destroyed a tower.
Đúng là khỏi tỉnh luôn.
ความเข้มแและศรัทธาเป็นสิ่งที่ต้องมีคู่กัน
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง ความชั่วร้ายจะต้อง ไม่ทำให้ตัวเองต้องเสียชื่อ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เอานี่ไปกิน
Dominating.
<laughs> วินาทีประวัติศาสตร์ หลีกทางไปซะ
Dark Slayer has been defeated.
นักรบทั้งหลาย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มุ่งสู่ชัยชนะพร้อมกับข้า
An ally has been defeated.
ความชั่วร้ายจะต้องปราชัย
An enemy has been defeated.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Double kill.
การปกป้องผู้อ่อนแอคือหน้าที่ของอัศวิน ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของข้า เอานี่ไปกิน เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
Double kill! An enemy has been defeated.
เพื่อควบคุมพลัง
Your team has destroyed a tower.
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ เอานี่ไปกิน
Team has destroyed a tower. Bloodbath! Victory!